ข่านะคะ เราใช้ข่าอ่อนนะคะ แล้วก็ซอยบางๆ แล้วก็ตะไคร้นะคะ พริกแห้งนะคะนำมาคั่วให้หอมค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มข่าใส่หัวปลีทานกันนะคะ ก็หัวปลีเลยนะคะ หัวปลี1หัวนะคะ หรือว่าถ้าเราชอบมากหน่อยก็ใส่หลายๆหัว2หัวก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย นี่จะเป็นหอมแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราค่อยนำไปทุบนะคะ แล้วก็ใส่หม้อ ข่าตะไคร้มะขามเปียกนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ อันนี้จะเป็นพริกนะคะ พริกแห้งที่เรานำไปคั่วหรือนำไปทอดก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ แล้วก็พริกจินดานะคะ อันนี้จะเป็นผักชีนะคะ ผักชีใบเลื่อยกับผักชีไทยนะคะ ไก่นะคะ เราจะใช้ส่วนเนื้อของเนื้ออกก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา หางกะทินะคะ ถ้าเราใช้กะทิกล่องนะคะ เราก็จะผสมนะคะ แล้วแต่ชอบความข้นมากข้นน้อยนะคะ กะทิ1ส่วนน้ำ2ส่วน หรือว่ากะทิ1ส่วนน้ำ1ส่วนก็ได้นะคะ ตามความชอบของเราเลย แล้วก็น้ำนะคะ นี่เป็นน้ำสะอาดน้ำปกตินะคะ น้ำเปล่า เดี๋ยวเราไป เตรียมขั้นตอนของการทำเลยนะคะ เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ เตรียมวัสดุก่อน ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะมาใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ แล้วก็ข่าค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยเนื้อไก่เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเห็นว่า น้ำซุปของเรานี่นะคะเขาจะมีฟองนะคะเราก็จะช้อนฟองออกนะคะ โอเคนะคะจากนั้นนะคะเราจะมาใส่กะทินะคะหางกะทิค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วจากนั้นเราจะต้องคนตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าเรากันไม่ให้กะทิของเราเขาแตกมันนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ ตามด้วยข่าค่ะ แล้วก็พริกจินดานะคะ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็หอมแดงนะคะ กระเทียมค่ะ ตอนนี้นะคะเราใช้ไฟแรงสุดเลยนะคะแต่ว่าเราต้องคอยคนตลอดเวลานะคะไม่ให้กะทิของเราเขาแตกมันนะคะ โอเค จากนั้นเราจะมาปรุงรสต่อเลยนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำปลา เราจะปรุงรสตอนนี้เลยนะคะ ชิมดูว่าเราชอบรสชาติที่เราปรุงหรือยังนะคะ เค็มหวานพอดีหรือยัง เปรี้ยวพอดีหรือยังนะคะ ชิมตอนนี้เลยค่ะ ตอนนี้ไฟแรงเลยนะคะ แต่ว่าเราต้องคอยกวนตลอดเวลาค่ะ ถ้าเราไม่กวนไม่คนนี่นะคะ กะทิของเราเขาก็จะแตกมันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาใส่หัวปลีลงไปเลยนะคะ ก็สำหรับหัวปลีนี้นะคะ ถ้าเราจะ เวลาเราจะหั่นนะคะ เราก็จะนำมีดของเรานะคะ มาทาด้วยน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ เราจะแช่หัวปลีที่เรา หั่นนะคะ ใส่ในน้ำบีบน้ำมะนาวนะคะ หรือไม่เราก็ ใช้วิธีหั่นแล้วก็นำมาใส่เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราปรุงรสอีกทีนึงนะคะ ดูว่าได้รสชาติที่เราชอบหรือยังนะคะ ไฟแรงเลยค่ะ แต่ต้องคอยกวนตลอด คอยคนตลอดนะคะ ปิดท้ายนะคะ โรยพริกแห้งนะคะ พริกแห้งที่เรานำไปทอดหรือว่าคั่วก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราปิดไฟเลยค่ะ โรยด้วยผักชีนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟนะคะ